คลุกไก่หมักไว้ทำไก่ใต้น้ำจ้า น่าอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะคะ มาซื้อไก่ค่ะ ไก่ใต้น้ำค่ะ นี่ไก่ค่ะ อยู่ข้างล่างแล้วนะคะ ต่อไปเอาน้ำใส่ค่ะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนี่น้ำใส่นี่เขาเรียกว่าไก่ใต้น้ำค่ะ นี่ค่ะ ของแท้ค่ะ ที่เยอรมันนะคะ ไก่ใต้น้ำเราก็ใส่น้ำนัวเหมือนกันค่ะ น้ำปลาร้าบ้างค่ะ นิดนึงนะคะ ให้หอมค่ะ น้ำเดือดค่ะ เราก็เปลี่ยนน้ำใส่ใหม่ค่ะ รอบที่สองค่ะ น้ำเย็นนะคะ เปลี่ยนน้ำใส่ใหม่ค่ะ รอบที่สองนะคะ ดูตอนต่อไปจ้า หอมแล้วค่ะ เปลี่ยนน้ำรอบที่สามค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าเดือดอีกก็เปลี่ยนน้ำค่ะ รอบที่สามค่ะ อันนี้เดือดแล้วค่ะ เดือดค่ะ เราใส่หอมลงไปอีกค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ ใส่ผัก นางรักลงไปอีกค่ะ ให้หอมค่ะ น่ากินมากค่ะ ต่อไปค่ะ
คนค่ะ
คนค่ะ คนให้เข้ากัน
คนนะไม่ใช่ไม่ใช่งัวนะ
ค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ อือหือ คลุกคลิกคลุกคลิก
อืม
ต่อไปเราก็เอาน้ำใส่ข้างบนอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่น้ำอีกค่ะ รอบที่สามค่ะ นี่ค่ะ อ่า สุกแล้วค่ะ จะยกลงแล้วนะคะ แซ่บ แซ่บค่ะ